ท่ามกลางมหาไพรผืนใหญ่ หมู่บ้านพรานเล็กๆที่อยู่ระหว่างภูเขาใหญ่ทั้งสี่ลูก หมู่บ้านพรานคมอัศนี หมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยพรานป่ามากฝีมือ ที่ชำนาญทั้งวิชาป่าและคาถาอาคม พรานในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีดีกันคนละอย่าง ต่างคนต่างถนัดวิชาพรานคนละวิชา ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหมู่บ้าน ทำให้หมู่บ้านแข็งแกร่ง ปลอดภัยจากอาถรรพ์ป่า และปลอดภัยจากอิทธิพลของกลุ่มนักการเมืองที่ออกล่าพื้นที่ป่าไม้ หนุ่มน้อยร่างกายอ้วนท้วนวัย 12 ปีเศษ หนึ่งในพรานฝึกหัดแห่งหมู่บ้านพรานคมอัศนี ได้รับภารกิจแรกจากหมู่บ้าน ภารกิจแรกในฐานะพรานฝึกหัด เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และเกินน้ำหนักตัวไปมาก ภารกิจนี้ก็คือ การตัดฟืน หนุ่มน้อยน้ำหนักเกินเกณฑ์แอบจดจำคาถาในตำราพรานของต้นตระกูลตัวเองจากหิ้งพระบนเรือนของมารดา คาถาพรานที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อให้ลูกหลานได้ดำรงชีวิตอยู่ในป่าได้อย่างสงบสุข พรานฝึกหัดร่างท้วมสูดลมหายใจผ่านฐานทั้งสามคือปลายจมูก กลางอก และช่องท้อง และย้อนถอยกลับเข้ามาสู่อุปจารสมาธิ พร้อมกับกล่าวคาถาวิชาพรานที่แอบจดมาจากหิ้งพระในเรือนของมารดา คาถาพรานบทที่ 32 กำลังเอราวัณ
คาถาพรานบทที่ 32 กำลังเอราวัณ
มือทั้งสองข้างของพรานฝึกหัดจับที่ด้ามขวานแน่น แล้วฟาดใส่ท่อนไม้ใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าอย่างแรง แต่อนิจจาจากคาถาพรานนี้แทนที่จะทำหน้าที่เสริมกำลังให้กับผู้ใช้คาถา แต่ด้วยสมาธิที่สั่นคลอนของพรานฝึกหัด กลับทำให้การใช้คาถาไม่ได้ผล และทำให้ขวานกระทบไม้อย่างแรง และกระเด็นลอยสูงขึ้นฟ้า เอ้ยล่วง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  สันขวานร่วงใส่ศีรษะของหนุ่มน้อยอย่างแรง โอ้ย ปูดซะแล้วมั้งหัวข้า เฮ้ย ไอ้ขนุน เอ็งทำอะไรของเอ็งวะนั่น ใครเขาใช้คาถาพรานผ่าฟืนกันวะ พรานเดี่ยวเดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี โอ้นะเดี่ยว หนูมีของดีนี่นา คนมีของดีเนี่ยเขาก็ต้องใช้กันสิ เด็กน้อยย้อนคำ ขี้หมา คนจะใช้คาถาพรานต้องเข้าสมาธิให้คล่องก่อน งั้นผลก็จะเป็นแบบที่เห็นเนี่ยแหละไอ้หนู แล้วอีกอย่างหนึ่งคาถาพรานที่เองใช้เนี่ย มันใช้เสริมแรงเจ้าของคาถา ในชีวิตข้าเคยเห็นแค่พ่อของเองใช้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น พ่อเองผ่าต้นตะเคียนยักษ์ด้วยการจามขวานแค่ทีเดียว ต้นตะเคียนหักครึ่งเลย เองเอาไปซ้อมบ่อยๆ อีกหน่อยเองจะได้ทำหน้าที่แทนพ่อเองได้ พรานเดี่ยวพูดแนะนำเด็กน้อย โธ่ถ้าป่านนี้พ่อยังอยู่นะน้าเดี่ยวต้องเรียกหนูว่าพ่อพรานขนุนจอมพลังเพราะหนูอ่ะมันเด็กมีพรสวรรค์ เด็กน้อยพูดเชิงโอ้อวดหนุ่มใหญ่ เอาวะรับภารกิจแรกมาก็จะเป็นพรานใหญ่ซะแล้วพ่อพรานขนุน เสียงอีกาส่งสารนี่หว่า หมู่บ้านพรานและหมู่บ้านป่าในแถบเขานี้ไร้ซึ่งโทรศัพท์ในการสื่อสารแต่ถึงแม้จะมีโทรศัพท์ในป่าท่ามกลางหุบเขาทั้งสี่ลูกก็ไม่มีสัญญาณให้ใช้ไร้ซึ่งเทคโนโลยีใดๆจากเมืองกรุง หมู่บ้านพรานและหมู่บ้านป่าในแถบเขานี้จึงใช้วิธีการติดต่อด้วยนกส่งสาร หรือถ้าหากไม่ได้รีบร้อนอะไรก็จะใช้คนเดินเท้าในการส่งต่อข้อความหากันและกัน อ่านข้อความจากที่ไหนเหรอจ้านะเดียว เด็กน้อยร่างท้วมพูดขึ้น ข้อความจากหมู่บ้านเนินเขาทองคำเป็นข้อความขอหนูเองหนูอ่านออกหนูเรียนหนังสือภาษาพาทีมาเมื่อวานอ่านหนังสือสอนให้หนูกินแต่ไข่ต้ม ร้านอ้วนๆอย่างหนูจะไปอิ่มได้ไงแค่ไข่ครึ่งซีก เอาวะไหนอ่านหน่อยข้าอยากจะลองของเหมือนกันไอ้หนู ขออขอคอวอยีพอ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 อ่านอะไรแบบนี้เดี๋ยวลุงลุงป้าป้าก็หัวใจวายกันหมดหรอก นี่มันข้อความขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านเนินเขาทองคำเดี๋ยวข้ารีบเอาไปให้ปู่ทองก้อนก่อน เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่งั้นหมู่บ้านเนินเขาทองคำไม่ส่งข้อความขอความช่วยเหลือมาหรอก พรานหนุ่มปล่อยอีกาโยนขึ้นฟ้าพร้อมกับผิวปากส่งสัญญาณให้กาบินกลับไป ทันใดนั้นพรานหนุ่มก็คว้ามีดพรานคู่ใจเหน็บใส่เอวและกำกระดาษข้อความจากหมู่บ้านป่าวิ่งไปทางเรือนของพรานทองก้อนพรานเฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านพรานคมอัศนี เฮ้ยไอเดียวเว้ยป่าราบหมดแล้วมั้งเอ็งรีบวิ่งมีเรื่องอะไรด่วนขนาดนั้นพรานเฒ่าเจ้าของเรือนพูดขึ้น ข้อความจากหมู่บ้านเนินเขาทองคำจะปู่ลองดูหน่อย ไหนวะอ่านให้ข้าฟังดังๆหน่อยปีนี้หูข้าตึงกว่าหน้าเอ็งแล้วพรานเฒ่าพูด ข้อความขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านเนินเขาทองคำตอนนี้มีกระทิงป่าหลงทุ่งบุกเข้ามาในเขตของหมู่บ้าน กระทิงตัวนี้มันดุร้ายนักยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าหนำซ้ำมันยังไล่ขวิดชาวบ้านไม่ให้เข้าไปทำไร่ในทุ่งหากปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปชาวบ้านจะได้รับความเดือดร้อนหนักเนื่องจากไม่สามารถเข้าไร่เพื่อทำมาหากินได้จึงขอความช่วยเหลือจากพรานของหมู่บ้านพรานคมอัศนีและหากแม้ว่างานจ้างนี้สำเร็จทางหมู่บ้านจะขอตอบแทนด้วยข้าวโพด10 ยุ้งฉางทยอยส่งให้ตลอดทั้งปี พรานหนุ่มอ่านข้อความในกระดาษสาร โอ้โห ข้าวโพด10 ยุ้ง คนในหมู่บ้านเราไม่กินกันจนฟันเหลืองหมดเลยเหรอเนี่ย ตรงนั้นมันเรื่องเล็ก หมู่บ้านอื่นได้รับความเดือดร้อนแบบนี้ เราต้องช่วยเขาก่อน เขาจะตอบแทนด้วยอะไรมันอีกเรื่องหนึ่งไอ้หนู ในข้อความบอกว่ากระทิงผีตัวนี้เนี่ยยิงไม่เข้า ข้าว่ามันแปลกๆ ผิดวิสัยสัตว์ป่ามากๆ อยู่ๆกระทิงจะวิ่งเข้ามาในทุ่งของชาวบ้าน มันผิดปกติ ไอเดียวเอ้ย เอ็งไปเป่าสังหน้าเรือนข้า เรียกประชุมพรานหน่อย ข้าจะหาคนอาสาไปจัดการเรื่องนี้ที่หมู่บ้านเนินเขาทองคำ พรานเฒ่าสั่งการพรานหนุ่ม เสียงสังส่งสัญญาณเรียกหาเหล่าพรานป่าน้อยใหญ่ของหมู่บ้านพรานคมอัศนี พรานทั้งหลายในหมู่บ้านไม่ว่าจะติดภารกิจอะไร หากได้ยินเสียงสังสัญญาณจากเรือนของพรานเฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านแล้ว ต้องทิ้งงานตรงหน้าทุกอย่าง เสียงสังนี้ดังขึ้นเมื่อไหร่ เป็นอันว่าพรานทุกคนจะรู้กันว่ากำลังจะมีเรื่องอย่างแน่นอน พี่น้องลูกหลานพรานคมอัศนีทั้งหลาย วันนี้มาเรียกประชุมพราน เพราะว่ามีเรื่องสำคัญอยากจะหาคนขันอาสา เอาพรานเดียว เอ็งอ่านข้อความหน่อย พรานเฒ่าเจ้าของเรือนสั่งการ พรานหนุ่มอ่านข้อความขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านอื่นที่ได้รับมาจากอีกาส่งสารต่อหน้าเหล่าพรานป่ามืออาชีพนับสิบชีวิต เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละ ข้าขอแรงพราน2 คน จะใครก็ได้ เอาไปจัดการเรื่องในหมู่บ้านเนินเขาทองคำให้เรียบร้อย ใครอาสาขอให้ยกมือขึ้น พรานเฒ่ากล่าวคำขึ้นท่ามกลางเหล่าพรานนับสิบชีวิต และก็เป็นไปตามคาด พรานทุกคนที่ประชุมยกมือกันหมด ไม่เว้นแม้แต่พรานฝึกหัดร่างท้วมอายุ 12 ปีเศษ ข้าคิดอยู่แล้ว ลูกหลานข้ามีแต่คนมากฝีมือ งั้นข้าจะเป็นคนเลือกเอง ภารกิจนี้อยู่ในหมู่บ้านเนินเขาทองคำ หมู่บ้านเป็นที่ราบกว้างขวาง ข้าว่าภารกิจนี้คาถาพรานของพรานเดี่ยวน่าจะค่อนข้างเหมาะ เพราะว่าคาถาพรานของพรานเดี่ยวจะสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของศัตรูในขอบเขตของคาถาได้ อีกคนนึงก็คือพ่อพรานทองก้อน คาถาพรานของพ่อพรานทองก้อนเหมาะสำหรับการวางกับดักตั้งรับ น่าจะมีประโยชน์ในการจับกระทิงผีตัวนี้ อีกทั้งพ่อพรานทองก้อนเป็นคนใจเย็น น่าจะหยุดลูกบ้าของพรานเดี่ยวได้บ้าง พรานเฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านพูดขึ้น วู้ฮู้ ข้ากำลังเบื่อพอดี มีอะไรทำสักทีโว้ย ข้าจะไม่ทำให้ปู่ผิดหวังเลยละ พรานเดี่ยวตะโกนขึ้นเสียงดัง ท่ามกลางหมู่พรานนับสิบชีวิต เฮ้ออะไรอะไรก็ไอเดียว แง่ละมันคือลูกรักของปู่ทองก้อนไงเสียงพรานคนหนึ่งดังกังวานขึ้นมาจากด้านหลังเรือน ไอ้โทนเอ้ยไม่มีใครเป็นลูกรักข้าทั้งนั้นทุกคนล้วนแต่เป็นลูกหลานของข้าข้าดูความเหมาะสมในงานนั้นๆเพื่อจะให้งานมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเท่านั้นพรานเฒ่าพูดคาถาพรานของข้าก็ไม่น้อยหน้าไอเดียวนักหรอกปู่ขอแค่ตีนข้าเหยียบอยู่กับธรณีไม่ว่าจะสัตว์ร้ายหรือผีป่าตัวไหนมันก็มองไม่เห็นข้าทั้งนั้นข้าไม่ทำภารกิจง่ายกว่าไอเดี่ยวหรือไง พรานโทนผู้กัดตลอดกาลของพรานเดี่ยวพูดขึ้นด้วยความเคลืองใจ ก็คาถาของมึงอ่ะจุดอ่อนมันเยอะไงไอ้โทนมึงหายตัวได้ก็จริงแต่มึงหายตัวได้เฉพาะในป่า และถึงแม้ว่าตัวมึงจะหายไปแต่ทุกย่างก้าวที่มึงเหยียบลงดินมันก็เกิดเสียงดังศัตรูก็รู้ตัวหมดสิวะพรานเดี่ยวตะโกนขึ้น เอองั้นมึงกับกูมาลองสักยกไหมไล่เดี่ยวกูเองก็อยากรู้เหมือนกันเว้ยว่าคาถานารายย่ำธรณีของมึงกับคาถาฤาษีพลางไพรของกูใครมันจะแน่กว่ากันพรานโทนตะโกนขึ้นพร้อมกับล้วงหยิบมีดคู่ออกจากย่าม เออมาสิวะมีดอิเหน็บกูก็ไม่มีเลือดเส้นมานานแล้วเหมือนกัน พรานเดี่ยวควงมีดอิเหน็บคู่ใจหมุนไปหมุนมาอยู่ในมือ ก่อนเหตุการณ์ของทั้งสองพรานจอมอาคมจะวิกฤตไปมากกว่านี้พรานเฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านสูดลมหายใจเข้าปอดผ่านฐานลมทั้งสามของร่างกายภายในเสี้ยววินาทีพร้อมกับลั่นคาถาพรานขึ้นมาในใจ คาถาพรานบทที่สอง ปักษาเหยียบเวหา พรานเฒ่าคว้าก้อนกรวดขนาดเท่าหัวแม่โป้งโยนขึ้นฟ้า ทันใดนั้นที่กรวดหลุดออกจากมือพรานเฒ่าก้อนกรวดก็พุ่งตรงไปใส่หัวของเป้าหมายนั่นก็คือพรานเดี่ยวและพรานโทนคาถาพรานบทนี้ไม่แม้แต่จะเป็นก้อนกรวดแต่จะเป็นสิ่งของใดๆก็ได้ขอแค่ผู้ใช้คาถาสามารถโยนให้ลอยเหนือหัวตัวเองได้ กำลังของคาถา จะเป็นตัวนำให้ของสิ่งนั้นมุ่งตรงไปใส่เป้าหมายที่เจ้าของคาถาต้องการในทันที ก้อนกรวดพุ่งตรงลงหัวของพรานเดี่ยวอย่างจังและหลังจากนั้นกรวดนี้ก็พุ่งตรงไปใส่หัวของพรานโทนอีกทอดหนึ่งตามลำดับ โอ้ยพรานหนุ่มเลือดร้อนทั้งสองคนร้องอุทานขึ้นพร้อมกัน หยุดซะก่อนที่ข้าจะโยนลูกตะกั่วแทนก้อนกรวด คำพูดของข้าคือประกาศสิทธิ์ตัดสินแล้วสั่งงานแล้วต้องเป็นไปตามนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีกพรานเฒ่าพูดตะโกนด้วยเสียงอันก้องกังวาน สิ้นเสียงของพรานเฒ่าเหล่าพรานทั้งหลายต่างแยกย้ายกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองส่วนพรานเดี่ยวและพรานทองอยู่ผู้ได้รับมอบหมายภารกิจนี้อยู่วางแผนในการเดินทางอยู่ที่โถงเรือนของพรานหัวหน้าหมู่บ้านต่อไป จากแผนที่น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ2วัน ออกเดินทางไปทางทิศตะวันตก มุ่งสู่หมู่บ้านเนินเขาทองคำได้ทันที โดยที่ไม่ต้องผ่านหมู่บ้านใดๆเลย สงสัยจะต้องผูกนั่งห้างนอนคืนหนึ่งแล้วละมั้งปู พรานหนุ่มพูดท่ามกลางที่ประชุม ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นวะ อยากจะรีบจบงานนี้เหมือนกัน แต่ฟังจากที่เอ็งพูดแล้ว มันไม่น่าง่ายเท่าไหร่นัก กระทิงป่ายิงไม่เข้าเนี่ยนะ ข้าเกิดมาจนอายุปูนนี้แล้วยังไม่เคยเห็นเลยวะ พรานทองอยู่คู่หูต่างวัยพูด ข้าว่ามันต้องเป็นกระทิงผีอย่างแน่นอน หรือไม่ก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดธรรมชาติ กระทิงมันไม่กินข้าวโพดสักหน่อย มันจะเข้ามาในเขตไร่ข้าวโพดของหมู่บ้านทำไมกัน พรานทองก้อนหัวหน้าหมู่บ้านพรานพูดด้วยความสงสัย เอาแบบนี้แล้วกัน เอ็งสองคนเอาขวดน้ำมนต์จันเพญของข้าไป หากกระทิงผีตัวนั้นมันยิงไม่เข้าจริงๆ ให้เอาอาวุธอาบน้ำมนต์ก่อนแล้วค่อยจัดการมัน ถ้าเป็นมีดก็ราดใส่ใบมีดได้เลย ถ้าเป็นปืนให้เอาปากกระบอกปืนจุ่มน้ำมนต์ก่อนยิง น้ำมนต์จันเพญของข้าสามารถล้างอาถรรพ์ได้ทุกอย่าง พรานทองก้อนหัวหน้าหมู่บ้านพรานพูด งั้นก็ตามนี้แหละพี่ น่าจะไม่ยากนักหรอกงานนี้ อาจจะต้องระวังตัวมากกว่าเดิมหน่อย เพราะภารกิจนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของสัตว์ป่า ข้าว่าน่าจะมีเบื้องหลังมากกว่านั้นอีกแน่นอน พรานทองอยู่พูด ไอเดียวเอ้ย ไก่โหพรุ่งนี้ข้าจะออกเดินทางเลย เอ็งเตรียมตัวแล้วกัน เดี๋ยวผมจะวอร์มลูกคอรอตั้งแต่คืนนี้เลยปู่ทองอยู่ ภารกิจนี้เนี่ยได้ร่ายคาถาพานจนแสบคอแน่นอน พรานหนุ่มพูดเชิงอารมณ์ขัน ท่ามกลางมหาไพรผืนใหญ่ พรานเฒ่าและพรานหนุ่ม คู่หูต่างวัย ค่อยๆเดินย่ำในป่าใหญ่อย่างระมัดระวัง พรานทั้งคู่ต่างรู้ดี ในป่าลึกขนาดนี้ หากพลาดท่าเข้าอาจจะถึงแก่ชีวิต บ่ายคล้อยจนอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงจันทราเริ่มกลืนกินแสงตะวัน สองพรานผัดกันอยู่เวรบนนั่งห้างที่ถูกผูกติดกับต้นตะเคียนยักษ์ และกลางดึกของคืนนั้น เสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้นมาจากกลางป่า ปู ได้ยินหรือเปล่า เออ ได้ยิน เสียงมันใกล้เข้ามาแล้ว เงียบๆไว้ ทันใดนั้นร่างของกระทิงยักษ์ก็มุ่งตรงไปในทางทิศเดียวกับที่ทั้งสองพรานต้องการจะไป กระทิงเปลี่ยวตัวนี้วิ่งด้วยความเร็วและดุดัน วิ่งผ่านนั่งห้างของทั้งสองพรานอย่างรวดเร็ว แปลกมาก กระทิงโทนวิ่งในป่ากลางดึกเนี่ยนะ ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยปู่ หนำซ้ำ มันยังวิ่งตรงไปทางหมู่บ้านเนินเขาทองคำด้วย อีกไกลไหมวะกว่าจะถึงหมู่บ้าน ถ้าด้วยฝีเท้าพรานป่าแบบเราสองคน น่าจะไม่เกิน2 ชั่วโมง พรานเดี่ยวพูด ข้าว่ากระทิงตัวนี้เนี่ยต้องเป็นกระทิงผีอย่างที่ปู่ทองก้อนท่านบอกแน่นอน ในป่าใหญ่แบบนี้ไม่มีกระทิงโทนตัวไหนวิ่งกันกลางดึกหรอก ถึงมันจะเป็นสัตว์ใหญ่ แต่มันก็มีศัตรูในห่วงโซ่อาหารของมัน หากมันจะหากินตอนกลางคืนมันต้องเงียบ ไม่มีกระทิงโทนตัวไหนวิ่งไปตะโกนไปอย่างแน่นอน และอีกอย่างเอ็งสังเกตดูสิ กระทิงตัวนี้มันวิ่งเป็นเส้นตรง มันวิ่งลุยทุกอย่างแบบไม่หลบเลย มันวิ่งผ่านต้นไม้ได้ยังไงวะ พรานเฒ่าวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในชั่วพริบตา เฮ้ย จริงด้วย กระทิงตัวนี้มันวิ่งทะลุต้นไม้ได้นี่นา <laughs> สนุกแล้วสิปู่งานนี้ พรานเดี่ยวพูด เอาละไอ้หนูข้านอนเอาแรงก่อนแล้วกัน ฝากยามคืนนี้ด้วยเว้ย เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้น แสงตะวันส่องทางให้ชีวิตกับหมู่สัตว์ในป่าใหญ่อีกครั้ง ปู่ ผมว่ารีบเร่งฝีเท้ากันหน่อยดีไหม เมื่อคืนน่ะเห็นกระทิงวิ่งมุ่งตรงไปทางหมู่บ้าน ผมกลัวว่าชาวบ้านจะเป็นอันตราย เออ ไปไวหน่อยก็ดี ข้าก็อยากให้จบไวๆเหมือนกันโว้ย เร่งฝีเท้าก็น่าจะไม่เกิน2 ชั่วโมงถึง สองพรานคู่หูต่างวัยรีบย่ำเท้าในมหาไพรด้วยความเร็ว และหลังจากนั้น2 ชั่วโมง จุดหมายที่ทั้งสองพรานตามหาก็อยู่เบื้องหน้า หมู่บ้านเนินเขาทองคำ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ที่ตีนเขาลูกใหญ่ หมู่บ้านแห่งนี้ประชากรไม่มากมายนัก แทบทุกครัวเรือนจะทำไร่ข้าวโพดเป็นอาชีพหลัก โดยภูมิประเทศที่ตั้งอยู่ของทางหมู่บ้านเป็นพื้นที่ราบกว้างขวาง เหมาะสำหรับการทำไร่และก็ไถนาเป็นที่สุด และที่หมู่บ้านแห่งนี้ชื่อว่าเนินเขาทองคำ ก็เป็นเพราะว่าเรื่องเล่าลือตั้งแต่ก่อน ว่ามีชาวบ้านเข้าไปหาของป่าจนหลงเข้าไปในซอกเขาโดยบังเอิญ ปรากฏว่าในซอกเขาที่ชาวบ้านหลงเข้าไปในป่านั้นเป็นเหมืองทองคำขนาดใหญ่ หลังจากที่ชาวบ้านคนนี้ออกมาจากซอกเขาได้ก็กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน และหลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีใครหน้าไหนสามารถหาช่องทางเขาเข้าไปได้อีกเลย บ้างก็ว่าเจ้าป่าเจ้าเขาดลบันดาล บ้างก็ว่าผีป่าบันดาลให้ จนตราบทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถล่วงรู้ความจริงเกี่ยวกับภูเขาลูกนี้ได้อีกเลย เอ้ย ถึงสักทีวะ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน พรานเฒ่าพูด ชาวบ้านโว้ย ออกมาคุยกับกูหน่อย พรานเดี่ยวตะโกนด้วยเสียงที่ดังสุดกำลัง ท่านทั้งสองมาหาใครเหรอจ๊ะ ชายหนุ่มเดินหน้าเข้ามาหาด้วยความเป็นมิตร ข้าสองคนเป็นพรานจากหมู่บ้านพรานคมอัศนี ข้าได้จดหมายขอความช่วยเหลือจากอีกาส่งสารของหมู่บ้านเนินเขาทองคำแห่งนี้ เอาละ พ่อบ้านอยู่ไหน พรานเดี่ยวพูด มาแล้วมาแล้วพรานมากันแล้ว ชายหนุ่มหันกลับไปตะโกนทางชาวบ้านหมู่บ้านที่ทยอยเดินตามเสียงของพรานเดี่ยวมา เชิญพ่อพรานทั้งสองทางนี้เลยจ้ะเดี๋ยวฉันจะนำทางไปที่บ้านของพ่อใหญ่ ชายหนุ่มพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อม ตอนนี้พรานทั้งสองถูกรายล้อมด้วยชาวบ้านนับสิบชีวิต ดูท่าทางชาวบ้านจะดีใจกับการมาถึงของพรานทั้งสองอย่างมาก ต่างคนต่างยิ้มแย้มและก็ยกมือไหว้กันท่วมหัว ระหว่างทางที่ชายหนุ่มนำทางทั้งสองพรานไปที่เรือนของหัวหน้าหมู่บ้าน พรานเฒ่าก็กล่าวคำพูดขณะที่สองเท้ากำลังก้าวเดิน สงสัยจะงานหนักว่ะไอเดียว ทำไมเหรอครับปู่ พรานเดี่ยวตอบและถามกลับในเวลาเดียวกัน เอ็งหันไปมองที่ยุ้งฉางทางขวาสิ พรานหนุ่มหันกลับไปมองยุ้งฉางด้านขวา พร้อมกับอุทานเสียงดัง โอ้โห ไอ้หนุ่ม ทำไมยุ้งนั้นมันถล่มแบบนั้นวะเนี่ย พรานหนุ่มหันหน้าไปถามชายหนุ่มที่เดินนำทาง ฝีมือกระทิงป่า เมื่อคืนมันวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้พ่อพรานพุ่งตรงเข้ายุ้งฉางแล้วก็ขวิดยุ้งสะเละเทะไปหมด พืชผลในยุ้งเสียหายแทบไม่เหลือชิ้นดีเลย มันดุร้ายมากนะ วิ่งฝ่าเวรยามหน้าหมู่บ้านแบบไม่สะทกสะท้านอะไรเลย กระสุนปืนลูกซองที่ยิงใส่มันเนี่ย เหมือนกับเอาดินเหนียวยิงใส่สังกะสี ชายหนุ่มพูดไปพลางก้าวเท้าเดินไปด้านหน้า อะ นี่ฝีมือกระทิงจริงๆเหรอวะเนี่ย หากคนโดนมันขวิดเข้าไปเนี่ยไม่กลับบ้านเก่าเลยเหรอ พรานเดี่ยวพูด เนี่ยแหละเหตุผลที่ชาวบ้านเขาดีใจที่มีพรานมาช่วยไง หากจบเรื่องนี้เนี่ยชีวิตของพวกเราจะได้สงบสุขสักที มันขวิดชาวบ้านกลับบ้านเก่าไปหลายคนแล้ว ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยกำพร้าพ่อไปหลายบ้านเลยพ่อพราน ณ เรือนรับรองของพ่อใหญ่บ้านแห่งหมู่บ้านเนินเขาทองคำ โอ้พ่อพรานมากันแล้วหรือข้าดีใจมากเลยข้าชื่อทองเหม็น เป็นพ่อบ้านของหมู่บ้านเนินเขาทองคำแห่งนี้ข้าต้องกราบขอบพระคุณพ่อพรานทั้งสองอย่างมากที่ตอบรับคำขอของหมู่บ้านข้า ก่อนหน้านี้ข้าขอให้ทางการในตัวเมืองช่วยส่งตำรวจหรือว่าส่งทหารมาช่วยหมู่บ้าน ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่มันก็ไร้วี่แววความช่วยเหลือจากทางการเลย ชายชราพูดขึ้น เอาล่ะพ่อทองเหม็น ช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ข้าทั้งสองคนฟังหน่อย ว่าทำไมอยู่ๆกระทิงตัวนี้เนี่ยมันมุ่งเข้ามาทำลายหมู่บ้านแบบนี้ เพราะว่ามันผิดวิสัยของสัตว์ป่า พรานเฒ่าพูดขึ้น ข้าก็ไม่แน่ใจ แต่เรื่องมันเกิดขึ้นหลังจากที่มีคนในเมืองกลุ่มหนึ่งมาขอซื้อที่ดินด้านหลังหมู่บ้าน เขาบอกว่าเขาจะซื้อไปทำเหมือง พวกเขาจะระเบิดภูเขาทองคำด้านหลัง จำเป็นต้องซื้อที่ดินแถบนี้ทั้งหมด และก็ขอให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยย้ายออกไปตั้งหมู่บ้านที่อื่น มาถึงก็พูดจาวางก้างแบบนี้ มีหรือว่าชาวบ้านเขาจะยอม หมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่กันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ชายชราพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ขึงขัง และหลังจากนั้นล่ะ กระทิงมันมายังไงล่ะลุง พูดวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ พรานเดี่ยวพูด หลังจากนั้นไม่ถึงสัปดาห์ ในขณะที่ชาวบ้านกำลังทำไร่อยู่ มันก็มีเสียงกระทิงโห่ร้องมาแต่ไกล วิ่งมาจากทางไหนก็ไม่รู้ วิ่งขวิดชาวบ้านในทุ่ง มันไล่ขวิดชาวบ้านออกจากทุ่งหมด ทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถเข้าไปเก็บข้าวโพดได้ ใครก้าวขาเข้าทุ่งข้าวโพด เสียงกระทิงตัวนั้นมันจะโห่ แล้วก็วิ่งไล่ออกมาจากทุ่งทันที หนักเข้าหนักเข้า ชาวบ้านเลยไม่กล้าไปในทุ่ง ข้าวโพดเนี่ยแก่ตายคาต้นจะหมดไร่อยู่แล้ว นอกจากนั้นกลางดึกของเมื่อคืน น่าจะเป็นกระทิงตัวเดิมนั่นละมั้ง มันวิ่งฝ่าเวรยามหน้าหมู่บ้านพุ่งเข้าชานยุ้งฉาง ข้าวของเสียหายหมด เก็บข้าวโพดก็ไม่ได้ อีกทั้งข้าวโพดในยุ้งก็โดนทำลายอีก ชาวบ้านเนี่ยจะอดตายกันวันนี้วันพรุ่งอยู่แล้ว ชายชราร่ายยาวถึงปัญหาที่ตัวเองเจอ น่าจะเป็นกระทิงตัวเดียวกันกับที่เราเจอเมื่อคืนแน่เลยปู่ ป้าก็ว่าอย่างนั้นเว้ย ต้องหาวิธีดักมันให้ได้ก่อน ถึงจะรู้แน่ชัด ว่ากระทิงทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ตัว พรานเฒ่าพูด อ้อ ข้าลืมบอกไป กระสุนธรรมดาเนี่ยยิงมันไม่เข้านะพ่อพราน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไร หรือว่ามันแก่จนหนังหนาซะละมั้ง ตัวข้าเนี่ยอายุปูนนี้แล้วก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยแหละ ชายชราพูดขึ้น เอาแบบนี้แล้วกันนะพ่อทองเหม็น พาพวกฉันไปดูจุดที่เจอกระทิงในทุ่งหน่อย พวกฉันจะวางแผนกันว่าจะเอายังไงต่อดี ด้วยความยินดีเลยจ้า ตามข้ามาได้เลยพ่อพรานทั้งสอง ด้านข้างของหมู่บ้านเนินเขาทองคำถูกรายล้อมไปด้วยทุ่งข้าวโพดสูงใหญ่ ที่ดูท่าน่าจะแก่เกินเก็บแล้ว ข้าวโพดในบางจุดแก่ตายคาฝัก บ่งบอกถึงความเสียหายทางการเกษตรที่ชาวบ้านต้องแบกรับ ตรงนี้แหละจ้า หากก้าวขาเข้าทุ่งไปอีกก้าวเดียว กระทิงป่าตัวนี้มันโห่ไล่แน่ ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือกลางคืน ชาวบ้านเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าทุ่งแล้ว ชายชราพูดขึ้น ปู่ เราจะเอายังไงกันดี ข้าว่าเราผูกนั่งห้างที่เนินเขาทางขวาดีกว่า และเดี๋ยวหาเหยื่อล่อให้มันออกมา ต้องดูท่าทีมันก่อน ข้าอยากจะรู้ว่ามันมีตัวเดียวหรือว่าเป็นตัวเดียวกับตัวเมื่อคืนที่เราเห็นไหม ถ้าใช่ จะได้จัดการมันทีเดียวแบบไม่ต้องระแวงตัวอื่นอีก พรานเฒ่าพูด เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวข้าจะผูกนั่งห้างทางขวาของทุ่ง เอ็งต้องออกไปล่อมันให้ข้าเห็นตัว ถ้าเอ็งเห็นมันแล้ว ก็ให้วิ่งหนีขึ้นมาบนห้างที่ผูกเอาไว้แล้วกัน วิ่งให้ทันละไอ้หนู พรานเฒ่าสั่งการ สิ้นเสียงพรานเฒ่า พรานทั้งสองต่างทำหน้าที่ของตนอย่างที่ได้ตกลงกันไว้ พรานเฒ่าเอาเชือกป่านผูกท่อนไม้และดึงขึ้นสูงเพื่อผูกนั่งห้าง ความได้เปรียบในทัศนวิสัยคือหัวใจของชัยชนะในป่าใหญ่ ส่วนพรานหนุ่มถกขากางเกงขึ้นสูงพร้อมกับวอร์มร่างกายคล้ายกับท่าแอโรบิก เตรียมพร้อมสำหรับการวิ่งหนีกระทิงแบบ4x100 หน้าที่ในครั้งนี้หวังพึ่งเพียงแค่ศักยภาพของร่างกายเท่านั้นกำลังของคาถาและวิชาพรานที่ได้ร่ำเรียนมาอาจจะต้องเป็นเรื่องรองในตอนนี้ เอาละเสียงผิวปากสัญญาณพรานของปู่ดังแล้ว พร้อมกับก้าวขาทั้งสองข้างเข้าทุ่งข้าวโพดและเตรียมท่าวิ่ง ทันใดนั้น โอ้ข้าก้าวขาลงทุ่งมาก้าวเดียวเองรู้เลยเหรอวะ นี่เองรู้ดียิ่งกว่าคาถาพรานของข้าอีกนะเนี่ยไอ้กระทิงผี พรานหนุ่มบ่นพร้อมตั้งท่าเตรียมวิ่ง ในขณะที่เสียงกระทิงดังไล่เข้ามาหาพรานหนุ่มเรื่อยๆพรานหนุ่มหันหลังกลับไปมองด้านหลัง เห็นต้นข้าวโพดสูงใหญ่เริ่มเคลื่อนไหวคล้ายกับมีสัตว์ใหญ่กำลังมุ่งมาหา เอาละออกสตาร์ท พรานหนุ่มวิ่งมุ่งตรงไปยังจุดผูกนั่งห้างตามนัดเสียงฝีเท้าของกระทิงพร้อมกับเสียงคำรามของกระทิงโทนโห่ร้องลั่นทุ่ง โอ้ มึงนี่เร็วจังวะ พรานหนุ่มบ่นไปพลางก็วิ่งไปด้านหน้าอย่างสุดแรงเกิด หนึ่งพรานวิ่งนำหนึ่งกระทิงวิ่งตามในระยะเวลากว่า100 เมตรในทุ่งข้าวโพดใหญ่ ในขณะที่พรานเฒ่ารับบทเป็นหน่วยสังเกตการอยู่บนนั่งห้าง ไอเดียวขึ้นมาเร็ว พรานเฒ่าตะโกนส่งสัญญาณพร้อมกับคว้าลูกซองข้างกายเล็งไปที่กระทิงป่า เป็นอย่างที่ชาวบ้านพูดจริงๆกระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้พรานเฒ่าพูด และไม่นานนักพรานหนุ่มก็ปีนขึ้นมาถึงยอดของนั่งห้างในที่สุด โอ้ยกู เลิกเป็นพรานแล้วไปสมัครเป็นนักวิ่งดีไหมเนี่ย เหนื่อยโว้ย ไอเดียวเอ็งดูที่กระทิงตอนนี้สิ ฮะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ภาพตรงหน้าของทั้งสองพรานคือตอนนี้กระทิงป่าที่วิ่งไล่พรานหนุ่มเมื่อครู่ค่อยๆจางหายไปแบบไม่ทิ้งร่องรอย รอยเท้าของกระทิงที่วิ่งไล่พรานหนุ่มค่อยๆจางหายไปเหมือนกันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลงจากนั่งห้างกันเถอะเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่หมู่บ้านข้ารู้แล้วว่าสิ่งที่ชาวบ้านเจอคืออะไร พรานเฒ่าพูดขึ้น ทั้งสองพรานค่อยๆปีนลงจากนั่งห้างที่ผูกสังเกตการบนต้นไม้ใหญ่ เดินทางกลับหมู่บ้านและมุ่งตรงไปที่บ้านของพ่อใหญ่หัวหน้าหมู่บ้านทันที พ่อทองเหม็นข้ารู้แล้วว่าสิ่งที่พ่อเจอน่ะคืออะไร คืออะไรหรือพ่อพรานชายชราถาม มันคือกระทิงผี กระทิงตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ป่า มันคือกระทิงที่หมอผีเลี้ยงวิญญาณกระทิงเอาไว้ และเอาวิญญาณมาทำคุณไสยปล่อยมาให้ทำลายล้างศัตรู แต่ตอนนี้ข้ายังไม่รู้นะ ว่าเจ้าของกระทิงผีมันคือใคร แต่มันต้องปล่อยมาจากนอกหมู่บ้านอย่างแน่นอน ถ้าอยากจะรู้ข้าต้องจับกระทิงตัวนี้ให้ได้ก่อน หรือไม่ก็ปลิดชีวิตมันซะ พรานเฒ่าพูด แล้วจะเอายังไงต่อดีล่ะพ่อพราน หากชาวบ้านรู้แบบนี้จะต้องกลัวมากกว่าเก่าอย่างแน่นอน ชายชราพูดขึ้น เอาแบบนี้ดีไหมปู่ ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเย็นแล้ว เราเริ่มจัดการเรื่องนี้กันวันพรุ่งดีกว่า และพ่อใหญ่ก็วางใจได้เลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรานอย่างพวกฉัน คืนนี้เนี่ยบอกให้ชาวบ้านปิดประตูให้สนิท มันคงไม่กล้าบุกเข้ามาซ้ำที่เดิม2 วันติดอย่างแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตะวันส่องลงทุ่งเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ คือเวลาตายของไอ้กระทิงผีมัน